สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC สุขุสุคน มาพอกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้นำเครื่องมาบริจาคให้ครอบครัวของไอรอบเนาะมากับแม่น้องเกม สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราเอาเครื่องกันหนาวผ้าอยู่ผ้าห่มอิหยังเนาะมาให้เพิ่นเนาะเพราะว่ามันลมหลายทางเรือนแล้วก็เอื้อยเจนนิเฟอร์เลาให้มาเราก็เลยได้
มี เอื้อยเนาะ
ขึ้นไปซื้ออยู่นี่
แม่นเอาเดี๋ยวเราสิเปิดให้เบิ่งเนาะเราเก็บมา
ไปเปิดอยู่เทิง
ใส่รถมาโอ้ยากอีหลีพี่น้องขนมาเนาะ
ที่ทางมาถ่ายเพิ่นเบิ่ง
เบิ่งนี่เนาะทางมาเนาะสมัวตกคันนาพี่น้องเอ้ยนี่หากก็มาหอดเทือนอะไรเนาะแต่ว่าบ่พอบ่พอเมียแล้วเนาะพอแต่ลูกพอแต่ลูกกับผัวเนาะกับผัวเนาะก็ขอขอบใจเนาะเอื้อยเจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์บงบงไซเนาะคันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ
เดิน
thank you เอ่ออ่า sister เนาะ sister เจนนิเฟอร์บงไซ
ขึ้นไปจึงใจกันนะ
จากอ่าอิหยังเกาะ
In from California
แคลิฟอร์เนียเออจะเว้าผิดบ่ถูกพี่น้อง
แล้วก็แล้วก็แล้วก็สิหัวแค่นี้
<laughs> เฮาก็ได้มาได้เนาะขอบขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็ให้ฝากเงินมาให้หนึ่งร้อย US เนาะ
แม่นบิลซื้อเครื่องอิหยังของเราแม่นส่งให้เราเบิดแล้วเนาะให้เราเบิ่งเพราะว่าเราบ่ได้เอามาเปิดอยู่นี่
แม่น อ่า บิลเราก็ส่งให้เราเบิดแล้วเด้อรายการซื้อเนาะเครื่องซื้อของเราส่งให้เราเบิดแล้วก็มากับนี่แหละ ขึ้นดิล่ะ ขึ้นไป มันก็ลมหนาวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้
เป็นจั่งใดคนน้อยกินนมอยู่บ่
สบายดีนะนางเออ
แล้วเพิ่นสมบูรณ์เลยเดี๋ยวนี้แน่
นี่
ไคแน่
นี่เนาะขอแต่ผัวแล้ว
ได้ก็สบาย
นี่ก็ลูกเราสองคนโอ
ได้ผ้าห่มโตโต้ผืนหนึ่ง
้ ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะแต่บ่พอเมียมื้อนี้เนาะเฮาก็มาไขเบิ่งเครื่องที่ที่เอื้อยเรา
เพิ่นไปซักยา
ฝากเงินมาให้เราซื้อเนาะรวมเป็นเงินทั้งหมดก็เก้าแสนสามสิบพัน
พัน
เราก็ซื้อเครื่องเบิดทุกอย่าง
อบ
ก็สิมีหยังแหน่มาเบิ่งเนาะ
ผ้าห่มผ้าขนหนู
อันนี้ก็เป็นผ้าห่มเนาะ
ผ้าขนหนูใหญ่ผู้ดีว่าสิมาห่มเด็กน้อยใหญ่ก่อนบ่จักนี่นี่ทำมีผืนน้อยอยู่
อืม
ผ้าขนหนูน้อย
มีผ้าห่มแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสาดเนาะ
สาดผืนใหญ่พี่น้อง
สาดพื้นใหญ่
เอาว่าเบิ่งนอกนั่นน่ะ
กินข้าวกินข้าวแต่เย็นเลยล่ะ
เฮ็ดหยัง กินข้าวกินข้าวหยัง
ใช่
โอ้กับไข่ โอ้ได้เสือใหม่เว้ย งามเว้ย
มาเบิ่งว่าดูเสือใหม่นี่มากเลย
อ้ายได้เสือมาให้พร้อมแล้วมื้อนี้
นั่งข้าวเตาอืม
ไอหมอนที่ลอยพี่น้อง
นี่เนาะก็มีหมอนแน่หมอนอีกสี่หน่วย แล้วก็มีเครื่องเครื่องดูแล้วเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งเอาดูนี่ใส่ได้อยู่บ่
ใหญ่โพดว่าจัก
นี่เพิ่นบ่จักนี่เอามาเอา
มาเบิ่งนะ
เอาเนี่ย
ได้ได้กิน
เอา
ใส่ได้อยู่บ่ขอบใจนี่
ขับใจเด้อว่าจั
อ
อืมื
ม
นี่แขนคนน้อย
ได้เป็นสูตรเลยได้ป่ะเนี่ย
ว่าเดี๋ยวเบิ่งนะ
ใส่เบิ่งเสือหัน
ใส่ได้อยู่บ่
ใส่เบิ่งหัน
อีที่ให้กินหอมโตบิดนะ
อันนี้หมอเขียวกับหมอเหี่ยว
อู้เก่งแท้จักเดือนแล้วก็
ฮอดอันนี้ก็ฮอดปีฮอดเดือนหนา
เดือนหน้าฮอดปีบ่นี่
อืมฮอดขวบ
หอดขวบ
วันที่แปดวันที่แปด
ที่แปดทอดขวบแล้วพี่น้อง
ครับ มีหมุงนำไหมเนาะ
มุ่ง
นี่ดิหมุง
ที่แปดปี
มุ่งแบบยางเนาะมุ่งกันยุง
หมุงหนึ่งราง แล้วก็มีผ้าห่มอีกตัวนี้ผ้าห่มอีก
ห่มหลายผืนเนาะพี่น้อง
โอ
ผ้าห่ม้ลาย
หยาดกัน
อืม
เอ้า
แต่หลักสุดเนาะก็คือ
ตัวตู้
โตโต
หมอนี่ย่างหันหมอนี่ก็ย่าง
ตัวนี้ราคาแสนกว่าแสนปลายเนาะ
ย่างแล้วบ่
หมอนี่หัน
หมอเอื้อยเห็นบ่
หมอนี่เขาก็ขาดหมอนี่เขาก็เขื่อนได้หน้อยหนึ่ง
โอ
อืม้
แต่ละเที่ยว
และ
แล้วก็เนาะที่เงินที่เดือจากสื่อเครื่องซุมนี้ก็แม่น
นี่น้อง
นี่เนาะ ขวดนุ่มมื้อนั้นเอามาบ่ครบดื้ม
อ่ะมี
แล้วก็มีมีดแหน่เอามาบ่ครบดื้มมื้อนะ
เงินเหลือซื้อเครื่องพี่น้อง
จากมันเดือเนาะแล้วก็ซื้ออันนี้มาบ่ว่าจะเป็นไข่ไก่
ไข่ไก่ให้เพิ่นอ่ะ
ไข่ไก่อีก แต่หนึ่ง
มันก็จะปอดพวก
นี่แป้งให้เด็กน้อย
แล้วก็ ตัวนี้อิหยัง
ให้เพิ่นพอได้ต้มป้อนลูกเนาะพี่น้องไข่ไก่แล้วพริกแห้งให้เพิ่นกินเครื่องครัวแหละ
อ่า แป้งเรียกแค่
เฮ้ย
เกลือแป้งนัวคือสิหยังอู้
แล้วก็มีไวๆอีกแก๊สหนึ่ง
วัดยังดอกจูน่ะยังวัด
สบู่นกแก้วแล้วก็แป้งนัว
เอาเนื้อกินเปลืองเพราะว่าเกลือเพิ่นคือสิยังอยู่ อืมว่าเผ็ดแห้งเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ได้ ก็ได้บ่นจูน่ะ
มักว่านั่งเครื่องมักว่า
ได้อยู่บ่มีไว
ฮะเดี๋ยวเอาเครื่องมาให้เดี๋ยวเจ้าไปใช้เจ้า
ตรงไกลนี้มันหนัก้
โอ
ออกวิธีกัน
<laughs>
เยอะแต่เยอะเกินก็
กับตีนเล็กน้อยเนาะพี่น้องกับ
มีหยังแหน่
อี
โอ้ได้เครื่องได้เครื่องอีกแล้วหมอเขียวหมอเหี่ยว
ได้ผู้ละสองสุด
ลูก ลูกเราก็มีสีมีสันขึ้นเนาะ
อืมว่านี่ก็
ให้แน่ได้ได้กิน
ยากปะลูก
แค่แน่เดียวนี่
นมเนาะ
ยากแล้วปะ
เออ
อ่าลิ้นกินกินเขาวกินอะไร
นมที่เราเอามามาให้เบิ่งหั้นก็ยังยังอยู่เนาะยังบ่ทันเบิด
เดี๋ยวไปใส่ก็สบายแน่
กินยัง
อืม
มันบ่สอบ
วันยิ้มใช่ละ
ยิ้มแล้วบ่โอ
เออมีแต่คนยิ้มงามๆเหมือนนี้
้ ยิ้มหน่อยเด้นี่ยิ้มแหน่
นี่ มาหลายเทื่อหลายจนยิ้มใจพี่น้อง
เริ่มจื้อแล้วบ่จัก
จ๊ะจ๊ะอี
อืมอุ้ย
มันแตก
เป็น
บ่ได้ซื้อขนมไข่มาให้กินเนาะ
เนาะ
อะ
ไม่อยากกันตี
มาเที่ยวหน้า
ไม่อยากกัน
ญาดกัน
แม่ผมมาซักยาเนี่ยว่ะ
เมียเจ้าไปไสก็เข้าไปในบ้านบ่
อืมไปซักยา
เออบ่พ้อเมียแล้วเนาะทุกคนเนาะพ้อแต่ลูกกับ
ลองมึงดูผ้าไหมนี่ลองมึงดู
อ้ายนี่เนาะแล้วก็กับ นางน้อยนางนางกี้บ่นางจะชื่อกี้บ่นางกี้เนาะ
อุ่นวะ อุ่นวะ
โอ้ได้เสื้อใหม่ใส่เลยเว้ยอืม
อุ่นแห้งวะอุ่นวะ
ใส่ผ้าเพเราก็ได้มาแต่ว่า
ดิ
หั้นบ่มันมันคือสีคือเปื้อนแท้
มันเป็นสีเขียว
จักจักผืนจักอัน มีสองอันเนาะประเภทมา
นี่
คือนี่ก็สองโมงสามโมงลูกจ้ะ
ผู้ดีตุ้มอุ่น
อืม
ตุ้มเด็กน้อย อันนั้นกะ
มีกับหมอนเนาะ
พ่อแม่ลูก
กับ มีแผบนำพี่น้อง
เครื่องครัวได้พี่น้อง
เครื่องครัวนี่เนาะ
อืมเฮ้ย
เอาอยู่วะ เอาอยู่วะเอ้ยยิ้มงาม
อืม
ยิ้ม
พอดี
ยิ้มงามงามก็ขอมุกขอบใจหลายๆเนาะจากเอื้อยเจนนิเฟอร์เนาะขอบใจหลายๆที่ให้การช่วยเหลือครอบครัวของอ้ายไอ้รอบ
นี่อย่างนี้วะ
ในครั้งนี้เนาะ
มานั่ง
เลย
อืม
เลย
อ้าวอ้าว
อืมใจพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยเหลือ
อ่า
อืม นี่แหละครับสู้ลูกหลานแต่เดี๋ยวเรื่องหน่อยมันยากบ่ได้ไปได้มาทั้งไร
อ่า
การอยู่การกินกันบ่สมบูรณ์บ่พอจะได้ไปได้มาค่ากินสีแดะเห็น
ค่ะพี่น้อย
อืมค่าเล็กหน่อย
อืม
มันบ่มีคน
แม่
กันไปกันมาไกลเหือจากก็เทนนี่แหละ
ลมพี่น้อง
อย่างที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
ลมหนาวก็คือโอ้ยบ่ได้อยู่ได้ใส่ขับขับหนึ่งนะ
อืม
ขึ้นไฟก็บ่มีบ่สมบูรณ์คือหมู่ดอกนะ
เอา
เอามกขอบใจอยู่ดีแม่
อ่า
ที่ช่วยเหลือมาอยู่ดีแม่อายุหมันกวนเยอะ
ใส่เบิ่งดู อาบแล้วบ่น้ำ
อืม
อืมเฮ็ดหยังทำหยังก็ดีดีๆ
อ่าขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
ขอบใจ
ผู้ที่ช่วยเหลือครอบครัวของอ้าย
มาใส่ให้น้อง
ช่วยเหลือครอบครัวก็ผู้ขา
เรามาเนาะ อ่า
เรียนเนี่ยเลยยากถูกยากไปใช้มาใช้ก็บ่พอสิได้ไปคือคุณ
เอาออกให้น้อง
อืม
ยากขาเล็กหน่อยนี่
มันแน่นหลายนี่
ขอบใจเด้อนะ
ใจ
ขอบใจเด้อ
ใจเด้อ
อืมนั่งดิโอ้
ใส่ได้เสือจะเอาไปใส่ละ
เอามาใส่เบิ่งดูหั่น
คือบ่ใส่ให้เบิ่งแหน่ใส่ให้เบิ่งเบิ่งหั่น
อากาศมันหนาว มันเย็นก็ใส่อืมมันบ่เคยใส่เฮ้ย
ยินบ่
ใส่เบิ่งหั่นใหญ่โพดบ่อยาก
ใหญ่บ่พอดีใส่ไป
เฮ้ยพอดีแหละหั่นเพื่อใหญ่
อืมเอามาเผื่ออย่างดิมันเป็นส่งขายาวดึงลง
อ่า ดึงขาลงเบิ่งหั่น
มันจึงอุ่นดีพอดี
อืม โอ้ย
โอ้ยเอื้อยเลือกเสื้อเบิ่งดูหั่นพอดีนะ
พอดีแหละซ้ำใหญ่ใส่ได้หลายปี
ปิดเบื้องซิปโลออก
บ่เฮ็ดก็ได้ใส่ด้วย
เอออยู่
แพงได้เสือนี่เสือกีฬาคักแน่นะหั่น <laughs> เฮ็ดสิบบ่เห็นว่าสิบ
ปิดซิปลง
ว้ายพ่อใหญ่นี่
เออ
อืมอืม
ฮีดลงโลดแล้วก็จึงใส่ใหม่
ใส่เบิ่งว่าเนี่ย อืม
ได้เพิ่นสุดหนึ่งเนาะเงินบ่หลาย
อืมแพงได้สุดนี่หกสิบกว่าพัน
หกสิบพันเขาเอิ้นเจ็ดสิบห้าแต่ว่าเขาต่อต่อ
อ่า โอ้ เป็นนักกีฬาแล้วบัดนี้
เรื่องเครื่องลูกสิมาให้แน่มึง
อืม
เอ้ยตุ๊กตุ๊กก็
โอ้ย
เออ
ขาดเลย
นมเพิ่นเบิดแล้วบ่
นะบ่ทันได้ใคร
นมมันยัง
ยังกินของลูกเอามาให้อยู่
มันกินอิ่มเดียวมันก็บ่โซได้
อืมบ่โซ
อ่า
บ่ได้โซได้แล้วคนหูได้เดียว
ไปไสก็สบาย ง่ายก็น่ายบ่บ่ได้คอยวนปานใด
อาบน้ำก็ใส่แป้งนำบัดนี้เพราะว่าวันนั้นบอกเอาแป้งมานำเพิ่นก็ลืม
อ่า อาบแล้วก็ทาทาแป้งให้นำ
เป็นบ่เป็นลืมเป็น
เพิ่นเด่นดีเดียวไปทางใดก็สบายแน่
แม่อีฉันมันมาเบิ่งผู้อีฉันมาเบิ่ง
สาวก็ สาวก็มาตัดพืชมาจากเตา
ฉัน
อ่า
เอ้ยว่าห่มเก็บไปไว้
เอาเก็บเก็บบัดนี้
โอ้ย
ผ้าห่มใหญ่พี่น้อง
มาเบิ่งแน่
อุ่นเป็นหยังแหละเที่ยวนี้
มาเก็บมาไว้นะนะผ้าห่มนี่ไว้
เก็บเมียดีๆแบบ
เก็บเงียบไว้
เก็บเมียดมัน
เขาไว้พวกเซ็บเงียบครับ
เก็บพับเมียมันจะบ่อันนี้มันจะบ่หก
อืม
มาใส่ถุงตีนลูก
ปึ๊บ
เงินเด็กน้อยก็ใส่แต่ถุงตีนนะมันเย็น
อำเบยมาเบิ่งอำเบยอำเบย
จุดอุ่นมันก็อยู่ตีน
ชื่อให้นำบ่
ซื้อเลยนะ เพราะว่าเด็กน้อยมัน
โอ้ยจะสิขึ้นบ่
เลือดจึงหมุนเวียนดีใส่อันนี้
ขึ้นไปลูกเพิ่นยังอยู่เปียก
อ่า
ผู้ห้าพัน
เก็บเครื่องข้าวเมียนมาพอสิมันไผ่ถึงเขาโอ้
อ่า เก็บเก็บเก็บเอานี่เอา
เก็บเมีย
ดี
โอ้ไหลของใหม่เว้ย
ดีๆ วันนี้
ผู้หนึ่งห้าพันแพงกันของผู้ใหญ่อีก
อ่านบ่
ยังดูชม
ห้าพันได้นี่
อ่าสบายดีพี่น้อง
หน้าหน้าบ่งามอีหลี
สบายดี เอาขาด
เก็บเก็บ ปูไม้ก็ได้สาดผืนใหญ่อยู่
เย็บ
ปูเต็งกันให้มันนั่น
มันใหญ่ในสาร
ผู้เมียนมาขึ้นแล้ว
แน่ข่อยลืมซื้อแนวล้างขวดนมมาให้
นี่เครื่องใหม่นะ
เอาอย่างล้างขวดนมนี่
แม่
มัน
แป้ง
มาแล้วบ่แปลง
ซื้อมาป่ะ
อืมเอาแปลงเอา
ย่านว่าบ่มีย่านว่าข่อยหลงข่อยลืม
อู้ เอาเอา
พอน้องกิมเมียนเนาะ
ได้ได้ ได้โตเติบเลยพี่น้องเอ้ย
หลาย
อ่า
ว่าสิเหมามาเป็นโหลเงินเบิดหลาย
เงินเบิดก่อนเนาะขอมุกขอบใจได้เลยเจนนิเฟอร์ จากรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ย
แคลิฟอร์เนีย
ฝากเงินมาให้หนึ่งร้อยเหรียญเนาะจากเป็นเงินกีบเท่ากับเก้าแสน
พูดพูด
สี่พัน
พูดอังกฤษ <laughs> โอเคเดี๋ยวเพิ่นสิหัวขวัญ
เป็น
ลมแฮงพี่น้องเอ้ย
แม่ก็ว่าเอา
เอาน้องเกมไปเก็บขะเมียน
ก็เก็บผ้าออกมานะ
เย็บเนี่ย
เก็บเนี่ยดีๆนะ
บ่ได้ใส่กันสั่นเด้อมันสิ
อืมไป
อืม
ได้มีได้ไข่มาให้เพิ่นพอได้ต้มยำป้อนข้าวเด็กน้อยนี่
โอ้เพิ่นกินดีเดียวแค่นี้เพิ่นรู้ตัวเพิ่นมาสอ
แล้วตุมันกินข้าวอิ่มหันดิแล้วก็
เขา
เพิ่นพีขึ้นเด้ซอใส่พี่น้องขาใหญ่แน่นะ
นี่หันแห้งหูนี่ และประเด็นหันตั้งมา
แหงเบิดมื้อ
ยิ้มให้งามเดี๋ยวนี้
เนาะ
อืม
อี
แล้วเบิ่งมันก็เชยอยู่นะฮะ
้ จ้ะ
บ่แม่นมันสิสอ
ตัวนี้ได้สอ
จ้ะ
สอสอยังสอจะไป
เบิ่งติแกะมันเฮ็ดเว้ากูผู้ชาย
ยิ้มงามๆแถวนี้
เออ
งามแฮงอีหลีเอ้ย
จักหญิงจัก
กันเนาะทุกคนเนาะก็เรากี้ก็ได้เป็นสะพานบุญให้เนาะเพื่อนำเครื่องช่วยเหลือครั้งนี้มามอบให้ครอบครัวของไอรอบและเอื้อยแฮมเนาะแต่ว่าเฮาบ่ขอเมียแล้วเนาะก็พอแต่ดูกแต่ร้านนี่แหละ
ว่าแต่ลูกเราเนาะ
ขอบมุกขอบใจได้ๆเด้อเนาะเอื้อยเจนนิเฟอร์ฝากเงินมาให้เนาะก็สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อขอกันคลิปหน้าเนาะ
บ่ให้เขาเว้าอีกแล้ว
ขอบใจที่ว่าหยังว่าไหม
จึงแชทเอาเอา
อืม
สบายดี.